จริงๆก็ต้องต้องพูดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องแน่ๆนะฮะ
อืม
ครับ
กับกับเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า หรือฝุ่นพิษนะแต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามบอกให้ชัดหน่อยว่าตกลงอะไรเป็นสาเหตุบ้างเนี่ยลำดับแรกอาจจะต้องแยกก่อนระหว่างกรุงเทพกับในภาคเหนือของกรุงเทพเนี่ยตัวที่เป็นต้นเหตุหลักเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องรถยนต์ของเรานี่แหละ
อาครับผม
ครับ
เพราะงั้นเราก็จะต้องพยายามแก้เรื่องนี้นะครับแต่
อืม
ครับ
ถ้าเกิดในภาคเหนือเนี่ยก็จะมีหลายสาเหตุเพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุพื้นฐานก็คือเรื่องของยานพาหนะแต่เขาน้อยกว่าเราเยอะแต่ว่าพอเริ่มมีการเผาในพื้นที่เกษตรนะฮะมันก็จะกระเถิบขึ้นมาเป็นประมาณเหลืองเหลืองส้มอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าพอมีไฟในป่ามันก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นส้มแล้วก็แดงแต่ถ้าเกิดมีหมอกควันของประเทศเพื่อนบ้านไอ้ฝุ่นพิษของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาด้วยครับคราวนี้ก็แดง
เข้ามาอีก
อาจารย์คะอาจารย์ฟันธงให้หน่อยได้ไหมคะ ไอ้ พี เอ็ม เนี่ยที่มันหนักๆเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่
ครับจริงๆก็ต้องต้องพูดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องแน่ๆนะฮะ
อืม
ครับ
กับกับเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า หรือฝุ่นพิษนะแต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามบอกให้ชัดหน่อยว่าตกลงอะไรเป็นสาเหตุบ้างเนี่ยลำดับแรกอาจจะต้องแยกก่อนระหว่างกรุงเทพกับในภาคเหนือกรุงเทพหมายถึงรอบๆกรุงเทพด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ของกรุงเทพเนี่ยตัวที่เป็นต้นเหตุหลักเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องรถยนต์ของเรานี่แหละ
อาครับผม
ครับ
ครับไอยานพาหนะทั้งหลายเพราะงั้นเราก็จะต้องพยายามแก้เรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะในหน้านี้มีคนถามว่ายานพาหนะมันก็ขับทุกวัน
อืม
อืม
ทำไมหน้านี้มันถึงเยอะก็อากาศมันปิด
อืม
อา
อากาศมันปิดแล้วก็คือไม่ถ่ายเท
ครับ
พอไม่ถ่ายเทมันก็จะไปแตะประมาณเหลืองส้ม
อืม
อา
สลับกันเหลืองส้มอ่า
อาๆๆใช่
ครับ
นะครับเหลืองเหลืองนี่คือยังไม่เกินใกล้ใกล้จะเกินส้ม
ๆ ๆ ๆ ครับ
ครับ
นี่คือเกินแล้ว
ครับ
อืม
นะฮะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดรอบๆกรุงเทพเรามีการเผาในพื้นที่เกษตรนะครับมันก็จะขยับจากเหลืองส้มไปเป็นส้มแดง
อา ครับผม
อืม
แดงนี่ก็คืออันตรายแล้ว
ครับ
ครับ
นะเพราะงั้นกรุงเทพก็จะมีสองปัจจัยเนี้ยสองอันนี้คือสาเหตุบวกกับสภาพอากาศนะครับ
อืม
อา
ว่าอากาศกดมาเมื่อไหร่
ช่วงไหน
ช่วงไหนครับอย่างเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หนักเลยอย่างนี้
ครับ
อืม
เป็นต้นนะครับเพราะงั้นอันนี้คือกรุงเทพแต่
ครับผม
ครับ
ถ้าเกิดในภาคเหนือเนี่ยก็จะมีหลายสาเหตุเพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุพื้นฐานก็คือเรื่องของยานพาหนะแต่เขาน้อยกว่าเราเยอะใช่ไหม
ครับ อา
อืม
น้อยกว่ากรุงเทพเยอะนะแต่ว่าพอเริ่มมีการเผาในพื้นที่เกษตรนะฮะมันก็จะกระเถิบขึ้นมา
ครับ ครับ
เป็นเป็นประมาณเหลืองเหลืองส้มอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอมีไฟในป่ามันก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นส้มแล้วก็แดงแต่ถ้าเกิดมีหมอกควันของประเทศเพื่อนบ้านไอ้ฝุ่นพิษของประเทศเพื่อนบ้านเข้า
อืม
เข้ามาอีก
มาด้วยครับคราวนี้ก็แดงหรือถ้าเป็นสเกลของอเมริกัน
โอ้โฮ
เอ คิว ไอ นะครับมันก็จะเป็นม่วง
ครับ
อา
นะฮะที่ที่เราเราเดิมทีเราจะนิยมใช้
อาแอปแอปตัวนั้นนะครับเออครับผม
อเมริกา ใช่ครับมันก็จะขึ้นสีม่วงนะครับเพราะงั้นจริงๆอย่างที่บางคนก็จะบอกว่าแม้กระทั่งฝุ่นพิษข้ามพรมแดนเนี่ยมันไม่มาเราก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นใช่ไหมก็ก็ใช่ครับ
อืม
ครับ
อย่างที่บอกมันก็จะไปแตะเหลืองส้มอยู่ในช่วงฤดูนี้
อืม อืม
นะแต่ว่าเวลามีหมอกพิษข้ามพรมแดนก็จะทำให้มันแดงชัวร์ไปเลยถ้าเราพูดเป็นตัวเลขมันก็จะขึ้นไปหลายร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปเลยครับ
ก็คือหมายความว่า อย่างเมื่อปีที่แล้วที่ทางเชียงรายที่แบบเป็นม่วงเป็นเทาไปเลย
ที่เขาบอกมองไม่เห็นกันเลยอะ
ที่บอก ใช่ที่บอกว่าต้องควรจะต้องประกาศ
ครับ
ภาวะฉุกเฉิน
พื้นที่ภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ จริงๆ
อันนั้นเนี่ยคือมันมาจากฝุ่นควันจากการเผาในต่างประเทศเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ ถ้าถ้าเป็นกรณีเชียงรายนี่ก็กรณีพิเศษมากๆอีกจังหวัดหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
คือจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่าพื้นที่ที่มีการเผาในเชียงรายเนี่ยเป็นอันดับประมาณอันดับสิบของภาคเหนือ
อื
ก็คือมีการเผาน้อยมาก
ม อา
อืม
ครับแต่ว่ามีฝุ่นเยอะมากอันนี้ก็
ครับผม อืม
ค่ะ
ชัดเจนว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ต่างแดน
อ่
มาจากการ
ครับผม
า
เผาของประเทศเพื่อนบ้านเงี้ยเหรอคะ
เพื่อนบ้านครับแล้วก็มาจากการไหม้ในป่าด้วยนะครับของประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
แล้วก็เป็นการไหม้ในป่าในโซนที่เข้าถึงยาก เพราะมันมีความขัดแย้งมีการสู้รบกัน
อ
อ
อยู่ครับ
าโอืเค
ม